ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่เคสของเซบาสเตียนอีกแล้วช่วงนี้เราเจอเซบาสเตียนบ่อยมากๆนะคะเคสนี้ชื่อว่า In the Shadow of Hope นะคะก็คือเป็นเคสความหวังวนั่นแหละเนาะก็เดี๋ยวเราก็ไปคุยกับเซบาสเตียนและแอนนะคะแอบคุยแอบฟังพี่น้องก็คุยกัน p a r ลุงเซบาเตียนต้องการออกจากหมู่บ้านนะคะไม่มีทางฉันขอเวลาได้ปลดถ่วงเวลาให้หน่อย ฉันจะทำให้ดีถ้าท่านจะติดต่อไปแล้วกันแอดบอกกับเซบาสเตียนนะคะ <c oughs> คือคือเซบาสเตียนเกียดเกียดเอ่อไอเอ่อก็บินเชื่อนะที่เป็นเพื่อนเราอะที่เราเจอกันที่ออกมิด <c oughs> ฉันต้องการเวลาฉันไม่อยากเชื่อว่าลุงจะพาแอนออกไปจากหมู่บ้านเหมือนเขาจะเจออะไรอีกแล้วนะคะเซนเติเนสนั่นคือตอนที่ฉันตระหนักฉันเชื่อว่าของที่ลึกจะทำงานภายในสุสารสิ่งนี้มันซับซ้อนกว่าที่เราคิดนะ มันเสี่ยงนะแล้ก็ผมที่จะเสี่ยงถ้าลุงคุณรู้เราจะถูกไล่ออกนะเขาไม่ใช่มือปราบมาแล้วเขาทำร้ายเราไม่ได้หรอก <c oughs> ดีมากฉันจะบ่อยให้คุณไปลุงของคุณช่วยรายงานเราตรงศูนได้ไหมโอเคโอเคจนกว่าเราจะได้พบกันอีกครั้งนะโอเคแล้วเดี๋ยวฉันจะได้ข่าวแล้ว <See you. S 1> ฉันก็จะส่งนกคู่ไปหาเธอแล้วกันซีอูจ้าอเนี้เป็นเควสของ In the Shadow นะคะซึ่ง มันจะเป็นเควส์ลองสุดท้ายในในในของซีรีส์อินเดอร์ชาโดแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวก็รอแล้วเกิดเราจะได้เควสสุดท้ายของอินเ e อร์ชา w โดคือ the Shadow the, อินเดอร์ชาร์โด้ออฟเดอะลีลิ